ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ นี่ นี่ นี่ครับ โอ้ย มาครับ มาเก็บบัดนี้ ดอกงามขนาดครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ แนวนี้แหละครับ เก็บม่วน ดอกดำๆ นี่ นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ สองสามจุ่มครับอยู่นี่ ป๊าด พี่น้องครับ พ้ออีกแล้วครับ จุ่มหนึ่งพี่ มาฮอดพี้พอดีครับ
สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวพามาหาเห็ดปวกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ พิกัดเก่าครับ ป่าแถวบ้านเนาะครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ สิได้บ่ครับ
มาครับพี่น้อง จุ่มแรกครับมื้อนี้ โอ้ กรีดยางแล้วก็มาครับ นี่ครับ มาครับ มาเก็บนำกันมื้อนี้ ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ สิหมานส่ำมื้อวานบ่ครับ นี่ก็เป็นมื้อที่สองแล้วครับ ดอกกำลังขึ้นพอดีงามเลยล่ะครับ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ ปุ๊บ กำลังเป็นหัวบักกอครับส่ำนี้ ดอกกำลังงามๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาแต่ดึกแน่ครับ กรีดยางแล้วมาเลยครับ ตี 2 ตี 3 นี่แหละครับ นี่ อ๋อ ครับ เป็นหย่อมเป็นหย่อมเลยครับ โอ้ย อยู่ในเครือน้ำพี่น้องครับ กำลังพ้อเป็นหย่อมเป็นหย่อมครับ ดอกส่ำนี้นะครับ เพียงกำลังแซ่บเลยครับ พ้ออีกแล้วครับผม อีกจุ่มหนึ่งครับ จุ่มงามๆ เลยครับนี่ ข้างกันมาบ่ไกลหรอกครับ บางหม่องก็ดอกบ่ใหญ่เนาะครับนี่ บางหม่องก็ดอกอ้วนๆ อยู่ จิ้มม่วนๆ ครับมื้อนี้ โอ้ย ดอกแตกเบิดครับ ใส่กะต่าก่อนครับ เบิ่งติล่ะครับนี่ ดอกกำลังงามๆ จังซี้เลยครับ นี่ครับ เบิ่งนี่ครับ หัวยังเป็นกระสุนอยู่ครับ ออกเข้ามาในเหง้าไม้ จิ้มก่อนครับ โอ้ย เอายากแฮง ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ นี่ นี่ นี่ครับ อุ้ย มาครับ มาเก็บบัดนี้ หัวกระสุนครับ นี่ ป๊าด งามคักจุ่มนี่ คือหน่อยแท้ครับ ฮากไม้ครับ อยู่ข้างล่าง พ้อแนวนี้จักหมู่หนึ่งไคอยู่ครับพี่น้อง นี่พ้อน้อยแฮงครับ ไปลุ้นกันใหม่เรื่อยๆ แล้วครับนี่ พ้ออีกแล้วครับ นี่ ดอกใหญ่ครับ อันนี้ จุ่มนี่ ดินก็แข็งครับ เรียงเป็นแถวเลยครับ แต่ว่าจุ่มบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าดอกใหญ่อยู่ เบิ่งติล่ะนี่ครับ ครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่ยังเป็นหัวกระสุนอยู่ก็มีนี่ เดี๋ยวไปทางพุ้นก่อนครับ นี่ครับ โอ้ย ออกพ้อเป็นหย่อมๆ กับไคก็บ่ได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็อยากพ้อเป็นหมู่ใหญ่ๆ แน่เนาะครับ เบิ่งนี่ครับ ดอกบักงามหนึ่ง จุ่มนี่ ดอกงามขนาดครับ เบิ่งครับนี่ โอ้ย เบิ่งครับ โอ้ ดอกบักงามหนึ่ง พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ยุ่มหนึ่งครับนี่ โอ้ย เก็บไปเรื่อยๆ แล้วครับ หม่องละยุ่มก็เอาครับ ยุ่มละสี่ห้าดอกก็เอาครับ ยุ่มนี่ประมาณ 10 กว่าดอกนี่นะครับ หัวยังเป็นแหลมๆ อยู่ เบิ่งสิครับ นี่ก็ดอกงามอยู่เด้อครับพี่น้อง ดอกใหญ่เติบอยู่ นี่ครับ โอ้ย งามๆ เลยครับ ไฟเป็นฮุงๆ อยู่บัดพี่น้องเอ้ย พากันมาหาเห็ดปวกครับ นี่แหละครับ เห็ดพอแต่ออก ทางอื่นเพิ่นออกเบิดเลย ทางบ้านบ่าวทิวก็พอแต่ออกบัดนี้ ชาวบ้านก็หาเห็ดนำกันนี่ โอ้ย ม่วนกันครับ บางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้เนาะครับนี่ แล้วแต่ความหมานครับ อุ้ย หัวดำๆ เลยครับ ของแท้แล้วครับ บาดนี้พ้อดอกงามๆ เลยครับ พี่น้องเบิ่งครับ อาจสิบ่ถี่แต่ว่า ตามที่แนมๆ เบิ่งก็พอมีอยู่ครับ ย้ายไปอยู่เนาะ พี่น้องเบิ่งครับ แนวนี้แหละครับ เก็บม่วน ดอกดำๆ นี่ หัวกระสุนครับ เบิ่งพุ้น อุ้ย เอา เก็บไปเรื่อยๆ แล้วครับ นี่ ซามเช้าครับ นี่ เก็บเป็นจุ่มเป็นจุ่มครับพี่น้องมื้อนี้ ดอกพอดีงามเลยครับ นี่จุ่มหนึ่ง สามสหายครับผม นี่ สามดอกออกนำกันเลย เบิ่งพี้บาดนี่ ออกเป็นแถวมาฮอดพี้ครับ เก็บหมดแล้วครับ ลุ้นไปนำกันจนฮอดเช้าพุ้นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ดอกงามๆ เลยครับ
นี่ครับพี่น้อง เก็บตั้งแต่ตี 2 ตี 3 พุ้นครับ นี่ ตอนนี้เริ่มสิ 6 โมงแล้วครับ เสียงนกเสียงหยังก็ฮ้องแล้ว เริ่มสิแจ้งแล้วครับ ไปเลาะอีกจักหน่อยครับ ก่อนสิออกเมือบ้านครับ
นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ สองสามจุ่มครับอยู่นี่ เท่าที่เห็นตอนนี้บ่ทันได้หาครับ ย่างมาพ้อครับ ดอกกำลังงามๆ เลย พุ้นพี่น้องอีกจุ่มหนึ่ง พุ้นครับ นี่อีกจุ่มหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง อุ้ย ดอกงามคักขนาด นี่ โอ้ ขาขาวๆ เลยครับ มด มดครับ ระวังเด้อครับ มดลิ้นครับ กัดเจ็บเจ็บครับพี่น้อง ยามหาเห็ดก็พากันระวังเอาครับ หัวกระสุนครับ นี่ รุ่นนี้ แกงหวานหวาน นี่ งามๆ เลยครับ เบิ่งติล่ะ ครับ หัวเป็นดำๆ อยู่ โอ้ ม่วนแท้น้อพี่น้อง ได้เก็บเห็ดปวกครับ เลาะมาหลายวันแล้วครับนี่ เบิ่งครับ ดอกเห็ดงามๆ เลย พี่ โอ้ คนเริ่มหลายแล้วครับ โอ้ย สองดอกงามๆ ครับ ป๊าดครับ จุ่มนี่ งามๆ ครับ เบิ่งติล่ะ เลี้ยงสากลากอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อ อุ้ย มดลิ้นกัดครับ โอ้ย บาดนี้ <laughs> มดกะหวงครับ โอ้ย เบิ่งดิ พี่น้องครับ โอ้ย แสบมือจวดๆ เลยครับ ถืกมดลิ้นกัดเอา เอ้า บ่เป็นหยังหรอกครับนี่ อดเอาครับ <laughs> พ้อเห็ดงามเลย บ่เจ็บหยังหรอกครับนี่ โอ้ย ฮอยมดกัดเห็ดคักๆ นะครับ ดอกหักดอกที่เบิดแล้ว อ๋อ พี่ หัวกระสุน นี่ครับ โอ้ย อ๋อ บ่มดลิ้นกันน้ำครับ โอ้ย มีแต่แนวมัน หกแฮงครับ เห็ดออกนี่ พี่ครับ อีกจุ่มหนึ่ง อ๋อ ดอกงามแฮง เบิ่งครับ โอ้ย สมกับให้มดลิ้นกัดเอาอยู่เนาะ <laughs> สามดอกครับ ดอกใหญ่อยู่ นี่ ป๊าด พี่น้องครับ พ้ออีกแล้วครับ จุ่มหนึ่งพี่ มาฮอดพี้พอดีครับ มา เก็บโลดละบาดนี้ โอ้ จุ่มนี้เริ่มสิบานๆ แน่แล้วครับ ใกล้สิเช้าแล้วครับพี่น้อง ตี 5 แล้ว เห็ดก็กำลังเริ่มงะครับ นี่กำหนึ่งเลย อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ ย่างมาโดนเติบแล้วเนาะครับ จั่งพ้อ เริ่มห่างๆ แล้วครับ เดี๋ยวนี้ แบตก็เริ่มบ่ฮุ่งแล้วเนาะ ไคอยู่ ไคอยู่ครับ นี่งามๆ เลยครับนี่ ดอกอ้วนแฮงครับ ป๊าดครับพี่น้อง ส่องเช้าๆ ครับ มาพ้ออีกแล้วจุ่มหนึ่ง พี่ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ครับ โอ้ย อันนี้บ่แม่นเด้อ นี่ครับ เห็ดผีเบื่อนี่ครับ ตัวนี้จั่งแม่นครับ โอ้ เบิ่งครับ ขา โอ้
เอาละครับพี่น้อง มาสรุปผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆ ครับ สมที่มาเดิกอยู่แล้วครับนี่ โอ้ย เห็ดมีแต่ดอกงามๆ เนาะครับมื้อนี้ ก็บ่ได้ออกเป็นหมู่ใหญ่ดอกครับ ก็เก็บทีละจุ่มทีละจุ่มไปเนาะครับ ถือว่าหมานอยู่ดอกครับมื้อนี้ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อครับ ถ้าชอบคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ